ต่อไปครับเลโตซันเชสขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะเล่นแค่10นาทีเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟาเบียน รุยส์เลยดีกว่าในส่วนของฟาเบียน รุยส์นะครับก็อย่างที่ผมชมไปในคลิปเลยใครที่ดูคลิปผมก็น่าจะรู้ว่าผมชมฟาเบียน รุยส์เนาะเพราะฟาเบียน รุยส์เนี่ยลงมาแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะมีการแบบว่าแย่งบอลสกัดบอลฟาเบียน รุยส์อ่ะมันมีจังหวะที่มันพยายามดึงบอลเหมือนนูโน่เมนเดสเลยแต่มันเสียบอลแค่5ครั้งนะแต่สุดท้ายทุกคนลองไปดูไปนั่งลองดูเต็มเกมก็ได้เว้ยฟาเบียน รุยส์คือแย่งบอลดีมากเบียดปะทะชนคือวันนี้มึงเหมือนมึงมาฟังคอมเมนต์เราอ่ะเหมือนมันนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็ไปปรับปรุงอ่ะคือวันนี้มันทำได้ดีมากเว้ย2นัดติดแล้วนะเอาจริงๆอ่ะนัดก่อนที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ทำได้ดีนัดนี้ลงมาเป็นตัวสำรองอีกก็ทำได้ดีอีกแล้วก็จ่าย key pass ได้ด้วยนะก็จังหวะที่เมสซี่หลุดไปและก่อนที่จะส่งให้เอ็มบัปเป้ลูกนั้นฟาเบียน รุยส์ก็เป็นคนจ่ายก็ถือว่าทำได้ดีคุ้มแล้วก็เหมาะกับการที่ได้ 7.4 จริงๆนี่แหละผมมีความรู้สึกว่ามึงเล่นแบบนี้สิมันถึงจะเป็นกองกลางจริงๆอ่ะมึงเล่นแบบนี้เลยสำหรับฟาเบียน รุยส์นะครับเรามาพูดถึงท่านประธานเอ็มบัปเป้กันซะหน่อยคือโดยปกติเนี่ยผมเลี่ยงที่จะตำหนิเอ็มบัปเป้มาโดยตลอดเพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้มองเขามากมายขนาดนั้นเวลาเราดูเกมอ่ะทุกคนลองนึกภาพนะบางคนเนี่ยอาจจะดูตามบอลนะแต่ผมอ่ะจะดูตำแหน่งการยืนเว้ยคือผมเป็นโรคจิตไงคือมันติดมาตั้งแต่สมัยผมดูบอลแรกๆคือผมจะดูว่าเมสซี่อยู่ตรงไหนผมก็จะพยายามมองคนเมสซี่เขายืนยังไงเขาอะไรไม่ได้ว่าจะมานั่งวิเคราะห์ไม่ใช่แค่อยากดูเมสซี่เฉยๆมาก่อนมันก็เลยติดทำให้ผมอ่ะสังเกตคนไงส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่หลุดสายตาผมตลอดเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยได้บอลแต่เราจะเห็นตอนที่เอ็มบัปเป้มันวิ่งอะไรแบบนี้จะเห็นแต่นัดนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้อะได้บอลไงมันไม่ใช่ว่าเอ็มบัปเป้ไม่ได้บอลเลยเอ็มบัปเป้ได้บอลแต่ดันทำได้ไม่ดีเลยนะครับเอ็มบัปเป้วันนี้ผมก็จะไม่เลี่ยงและในการบ่นเขาก็คือเขาเล่นไม่ดีนะครับวันนี้เอ็มบัปเป้เล่นไม่ออกไม่ใช่วันของเอ็มบัปเป้เลยนะฮะเลี้ยงบอลก็ติดนะพลาดโอกาสทองถ้านับเป็นโอกาสทองแบบจริงๆเลยอะแบบที่เป็นโอกาสทองจริงอะคือ1ครั้งแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นโอกาสทองอื่นๆที่ถ้าปกติเป็นเป้ตอนปกติอะเป้ยิงเข้าแน่ๆ2ครั้งแล้วเอ็มบัปเป้วันนี้สัมผัสบอลไปถึง72ครั้งซึ่งมันเยอะกว่าปกติมากๆแล้วนะทุกคนปกติที่เป็นกองหน้าอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยสัมผัสบอลประมาณ 40-50 ครั้งแค่นั้นเองแต่ว่ารันนี้เอ็มบัปเป้ได้72แล้วถือว่าเอ็มบัปเป้พลาดไปเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเสียบอลไปทั้งหมด16ครั้งถือว่าเยอะ ที่พูดถึงเรื่องการเสียบอล16ครั้งอะไรแบบนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเป้เลี้ยงไปแล้วเสียบอลนะแต่หมายถึงว่าเวลาจ่ายบอลอะไรเงี้ยก็เสียคือมันเยอะนะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ไม่ใช่คนที่มานั่งแบบ assist ให้เพื่อนอะไรแบบนี้นะแต่วันนี้คือพยายามเห็นแหละว่าเขาก็พยายามที่จะมีส่วนร่วมกับเกมในการจ่ายบอลให้เพื่อนรู้แล้วว่ายิงไม่ได้ก็จะหามุมจ่ายให้เพื่อนอะไรแบบนี้ก็เห็นถึงความพยายามแต่ว่าวันนี้คือทำได้ไม่ดีนะครับจริงๆนี่ก็พูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึง The King ของเราเลโอเนลเมสซี่นะครับเมสซี่ก็ทำได้1ประตูแล้วก็ทำได้อีก1 assist ด้วยนะโอกาสที่เป็นประตูค่า XG เนี่ยของเมสซี่เนี่ยได้ 0.28 เองแต่เมสซี่ก็ยิงเข้าประตูได้อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับว่าลูกยิงที่เมสซี่ยิงเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆจะยิงเข้านะเว้ยคือ มันไม่มีใครยิงเข้าง่ายๆหรอกไอ้ลูกแบบเนี้ยคือจ่ายมาแล้วไม่จับอะแล้วมันดันเข้าเท้าเมสซี่พอดีก็ถือว่าเป็นโชคดีด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นมุมที่เมสซี่วางเท้าได้ดีด้วยแล้วเมสซี่เนี่ยก็มีโอกาสยิงตรงกรอบไปทั้งหมด2ครั้งยิงออกนอกกรอบไป1ครั้งนะครับเมสซี่เนี่ยสัมผัสบอลไปแค่87ครั้งเท่านั้นนะเว้ยทุกคนลองคิดดูเนี่ยเมสซี่สัมผัสบอลน้อยแค่ไหน87ครั้งอย่างที่ผมเคยบอกอะตอนที่ผมพูดถึงหลังเกมอาร์เจนตินาเมสซี่สัมผัสบอล100กว่าครั้งเนี่ยพอมาอยู่เนี่ย Psg 87 ครั้งนี่คือเยอะแล้วนะเมสซี่จ่าย key pass ไปทั้งหมด3ครั้งครับโคตรเยอะลงไปล้วงเอาบอลต่ำด้วยซ้ำแล้วทุกคนลองไปหาดูได้ว่าเมสซี่เนี่ยยืนทั่วสนามจริงๆไปดู heat map ของเลโอเนลเมสซี่ครับนะไม่มีแบบตำแหน่งที่แบบว่ายืนตายตัวตรงนั้นไม่มีเมสซี่คือเล่นทั่วสนามเลยลงไปเล่นต่ำเหมือนรูปที่ผมเอาขึ้นมาตอนแรกอะว่าวิตินญ่ามันขึ้นสูงแล้วเมสซี่ลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับอะคือผมไม่ได้มุกมันคือความจริงแล้วนัดที่แล้วนะครับมีคนไปล้อเมสซี่ว่าเมสซี่เนี่ยเลี้ยงติดจำได้ไหมแต่ทุกคนอย่าลืมนะไอคนที่จะมาล้อเมสซี่เลี้ยงไม่ผ่านเลี้ยงอะไรเงี้ยก็เขาเป็นตัวยังไงล่ะเขาเป็นตัวสายเลี้ยงเขาก็ต้องมีการเลี้ยงไม่ผ่านแต่ถ้าเขาเลี้ยงผ่านเขาก็มีโอกาสสร้างประตูไงแต่ตอนนี้เขาทำอ่ะเขาไม่ต้องเลี้ยงผ่านทุกรอบหรอกนี่35ไม่ใช่22ไอเวนมึงใช้เขาเลี้ยงผ่านเลยทุกรอบทำไมฝั่งตรงข้ามไม่มีตีนไงนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่คือถ้าดอนนารุม่าไม่ได้เป็น MVP อ่ะผมว่าเมสซี่ก็ควรเป็นโดนบอลน้อยแต่โดนบอลทีนี้แม่งโคตรอันตรายแบบนั่นแหละไม่มีใครช่วย support เลยด้วยซ้ำอ่ะเมสซี่ แต่ยังเล่นได้ขนาดนี้อ่ะคนสุดท้ายไอ้ลูกรักวิตินญ่าถ้าพูดถึงวิตินญ่าแล้วเราก็ต้องบอกเลยว่าเขาได้ไปที่ 7.2 คะแนนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเปลี่ยนรูปก่อนนะครับมันดูไม่ให้เกียรติวิตินญ่าเท่าไหร่ คือวิตินญ่าเนี่ยเป็นกองกลางที่เป็นตัวกลางตัวหลอกแล้วกันนะครับเป็นกองกลางตัวหลอกที่ความจริงแล้วเนี่ยเขาเคยเป็นกองหน้ามาก่อนแต่ถูกโค้ชเข้าใจผิดเลยจับมาเป็นกองกลางครับความจริงเขาเป็นกองหน้าสไตล์เมสซี่แหละคือเขาเลี้ยงบอลได้ดีเหมือนเมสซี่เลยอย่างนั้นล่าสุดเราก็จะเห็นนะครับว่าเขาเล่นได้ดีแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลในจังหวะที่เพื่อนเล่นยากเนี่ยเขาจะถนัดเวลาที่เนี่ยควรจ่ายแล้วเห็นเพื่อนทับจ่ายเนี่ยมีสิทธิ์สร้างประตูได้แล้วเขาจะไม่จ่ายเพราะเขารู้สึกว่าถ้าจ่ายไปเนี่ยเพื่อนจะทำไม่ได้เขากลัวว่าเพื่อนจะโดนโห่เขาก็เลยจะไม่จ่ายนี่คือเขาคิดหลายๆมุมคือทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่จ่ายวะถ้ามึงจ่ายเนี่ยเพื่อนมีสิทธิ์ทำประตูแล้วนะหรือถ้าสมมุติว่าเมสซี่รับบอลที่มึงจ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยถ้ามึงจ่ายเร็วกว่านี้เมสซี่คือทำประตูแล้วนะ เนี่ยคือคุณไปคิดตื้นไปสิ่งที่วิตินญ่าเขาทำอ่ะคือผมอยากอธิบายทุกคนฟังเว้ยอย่าไปด่าวิตินญ่าไงคือวิตินญ่าเขาทำเนี่ยเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาคิดมาหมดแล้วไม่ว่าถ้าสมมุติว่าวิตินญ่าจ่ายไปให้เมสซี่แล้วเมสซี่ยิงเมสซี่ยิงไม่เข้าอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคนมาด่าเมสซี่นะคือวิตินญ่าเขาคิดไว้หมดแล้วเขารู้เลยไงว่าเนี่ยโอกาสมันยิงไม่เข้า 100% อย่างเงี้ยผมไม่จ่ายหรือบางจังหวะที่เพื่อนลำบากแล้วทำไมวิตินญ่าถึงจ่ายเนี่ยคือความจริงแล้ววิตินญ่ากำลังฝึกครับกำลังฝึกให้เพื่อนเนี่ยต้องเผชิญปัญหาเวลามึงเจอปัญหาแบบนี้มึงต้องแก้ไขให้ได้ด้วยตัวเองดิมึงจะมาพึ่งพากูอย่างเดียวไม่ได้ อย่างเมสซี่คุณเห็นไหมทำไมคุณไม่วิ่งอ่ะเมสซี่เพราะฉะนั้นวิตินญ่าเขาเลยแกล้งเมสซี่ฮะเลยไปยืนตำแหน่งกองหน้าเพื่อปรับนิสัยเมสซี่ไงพอเมสซี่เนี่ยเขาติดนิสัยในการที่แบบว่าไม่ค่อยวิ่งวิตินญ่าเขาก็เลยดัดนิสัย เนี่ยคือความหวังดีของชายคนนี้ คือทุกคนน่ะมักจะหาว่าผมล้อเลียนหรือด่าวิตินญ่าเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาคือเบอร์หนึ่งอ่ะเขาคือเก่งคือเห็นไหมบางจังหวะที่เขาควรยิงเข้าแต่เขาก็เลือกที่จะยิงไม่เข้าเพราะเขารู้แล้วไงว่าถ้ากูยิงเข้าเนี่ยคนก็ต้องเข้าใจกูผิดว่ากูเป็นกองหน้าแน่ๆเลยว่ะความจริงกูอยากเป็นกองกลางนะอะไรเงี้ยนึกออกปะหัวใจของกองหน้าทุกคนเข้าใจไหมฮะคือคนที่แม่งแบบเป็นกองหน้ามาทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ต้องปรับมาเล่นเป็นกองกลางอะหัวใจของกองหน้ามันยังอยู่คือมันจะเป็นนิสัยอะนึกออกปะเหมือนแบบคนติดบุหรี่อะคือเลิกดูดบุหรี่แล้วแหละแต่ว่าพอเห็นแล้วมันนึกอยากอะเนี่ยคือวิตินญ่าคือแบบกูเลิกเป็นกองหน้าแล้วแหละแต่พอมันเห็นจังหวะเงี้ยมันไม่ได้อะมันต้องเลี้ยงว่ะอะไรเงี้ยคือความจริงทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าความถนัดของวิตินญ่าคือการลากเลื้อยบอลแล้วการจ่ายบอลในจังหวะเสี่ยงสโลแกนเขาก็เลยมีจ่ายบอลยากเสียบอลง่ายเล่น วิตินญ่าเนี่ยนี่คือสโลแกนของเขา มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราอ่ะดูบอลแล้วลุ้นตลอดเวลา คือชนะง่ายไปมันก็ไม่สนุกอ่ะ วิตินญ่าเขาไม่ชอบ เขาชอบแบบเนี่ยเล่นเสี่ยงๆ เหนื่อยนะ เหนื่อยนะจริงๆ คือการที่ให้มานั่งชมวิตินญ่ามันก็เหนื่อยนะครับ มันเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องคิดอะไรแบบเนี้ย ต้องมีคนรู้สึกแน่ๆเลยว่าเฮ้ยทำไมพี่ว่านูโน่เมนเดสได้ตอนที่ยึกยักบอลครองบอลไว้นานแต่ทำไมพี่ไม่ว่าวิตินญ่าคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าการที่วิตินญ่าเนี่ยเอาบอลไว้กับตัวนานๆมันเป็นการเรียกตัวประกบคือมาหมดเลยเรียกตัวประกบอ่ะกบเขียดเลยมาหมดเลยแต่คนไม่มาเลยคือมันเป็นภาพจินตนาการคือไอ้กองหลังแม่งดันไม่ทันวิตินญ่าไงความคิดวิตินญ่าคือมันไกลไปแล้วมันเหนือกว่าความคิดกองหลังไปแล้วไงคือวิตินญ่ามันไปคิดเยอะเกินอันนี้คือพูดตรงๆกองหลังเขาไม่ได้ฉลาดเท่าวิตินญ่าไงบางทีอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าทำไมวิตินญ่าเขาถึงขึ้นไปยืนสูงเพราะวิตินญ่าเนี่ยกำลังพยายามใช้ misdirection ถ้าทุกคนเคยดูเรื่องคุโรโกะโนบาสเกตนะครับเป็นกีฬาการ์ตูนเกี่ยวกับบาสเกตบอลพระเอกเนี่ยจะมีท่าไม้ตายคือ misdirection คือทุกคนเนี่ยในสนามเนี่ยบางทีจะไม่เห็นเลยว่าพระเอกเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะพระเอกเนี่ยเขาจะพยายามทำตัวจืดจางวิตินญ่าเนี่ยคือใช้สไตล์นั้นวิตินญ่าเนี่ยเขาจะพยายามไปยืนแบบว่าบริเวณโซนกองหลังวิตินญ่าเขาจะไปยืนแทรกๆตรงนั้นนะเพื่อให้ไอตัวใหญ่ๆเนี่ยบังวิตินญ่าอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า misdirection ครับไปแอบอยู่ข้างหลังกองหลังทำให้กองหลังเขาไม่ทันระวังตัวนะนึกออกปะเนี่ยก็คือความเป็นกองหน้าของเขา striker แบบหลุดกับดักล้ำหน้าโดยการแอบอยู่ข้างหลังกองหลังอีกทีหนึ่งนี่คือสไตล์ของวิตินญ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเมสซี่สามารถจ่ายแทงทะลุช่องให้วิตินญ่าได้ลูกนั้นก็จะเป็นประตูแต่ปัญหาของแผนนี้คืออะไรรู้ไหมครับคือเพื่อนร่วมทีมอ่ะไม่สามารถจ่ายให้วิตินญ่าได้เพราะฉะนั้นอ่ะการที่ไปว่าวิตินญ่ามันไม่ใช่ถ้าสมมติว่าเมสซี่แทงทะลุช่องผ่านกองหลัง 5-6 คนไปได้วิตินญ่าจับบอลได้วิตินญ่าก็ยิงเข้าแล้วเนี่ยความผิดมันก็อยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนี่แหละเนี่ยคุณดูฟาเบียน รุยดิจากที่เป็นกองหน้าอยู่ดีอ่ะมาดันเล่นดีในนัดนี้เฉยเลยนะไม่ใช่ อยู่ๆก็มาเล่นห่วยลงอยู่ๆก็มาทำตัวเป็นกองกลางตัวรับจริงๆเนี่ยแล้วมันจะไปหลอกคนอื่นได้ไงว่ามึงชอบดันสูงเห็นป่ะ ฟาเบียน รุยอ่ะเมื่อก่อนน่ะเป็นไงยืนเนี่ยใกล้ๆกับวิตินญ่าเลยเดี๋ยวนี้ไม่เอาละสองนัดล่าสุดไม่เอาละลงต่ำละไปเล่นสกัดบอลละไม่เน้นยิงไม่เน้นอะไรละไปเล่นทางแบบไม่ดีซะละทำให้เรตติ้งสูงซะละไปเน้นแบบเอาจริงเอาจังซะละเห็นไหมทำให้THEKRIT ต้องมารู้สึกดีกับฟาเบียน รุยอีกแล้วเนี่ยวิตินญ่าเขายังเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าเพื่อคนอื่นเขาจะพัฒนาขึ้นเพื่อคนอื่นเขาจะพัฒนาลงไปเป็นกองกลางตัวรับอะไรแบบนี้แต่ตัวเองก็ยังไม่หยุดดันตัวเองขึ้นสูงก็คือเป็นอัจฉริยะของวงการลูกหนังในยุคนี้จริงๆนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยหลายคนก็คงไม่รู้หรอกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าวิตินญ่าเนี่ยอาจจะไปเจอสมุดโน้ตเล็กๆของไวนาดุมอาจจะไปใช้ล็อกเกอร์เดียวกันกับไวนาดุมแล้วไวนาดุมเนี่ยเขาอาจจะไปเขียนวิธีการเล่นกองกลางสไตล์แบบสุดยอดไว้อะไรเงี้ยแล้วก็คงไปเปิดอ่านนะครับเขาก็คงอ่านของไวนาดุมแล้วก็รู้สึกว่าว่ะมันเข้ากับสไตล์การเล่นกองหน้าของเราเลยนี่หว่าเขาก็คงเอามาปรับใช้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่วิตินญ่าทำมาโดยตลอดแล้วอย่างนัดล่าสุดเนี่ยเราจะไม่ชมเราจะไม่อะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยก็คิดไม่ออกแล้วจะให้แบบอวยอะไรมันอีกอ่ะ จะให้อวยอะไรอีกอะวิตินญ่าคือมันเก่งอ่ะสมมุติลองให้ด่าวิตินญ่าหน่อยดิอ่ะลองสมมติว่าผมต้องฝืนสมมติผมต้องฝืนใจมาด่าวิตินญ่าบ้างนะสมมตินะคือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ดีไหมนะวิตินญ่าเนี่ยนะมึงเป็นกองกลางไอ้มึงจะขึ้นไปยืนหน้าทำหาอะไรจังหวะที่แม่งควรจ่ายให้เมสซี่ไว้เพื่อนแม่งมึงไม่จ่ายจังหวะที่แบบควรจ่ายเมสซี่อย่างเงี้ยแม่งไปยึกยักเลี้ยงก่อนแล้วค่อยจ่ายมึงทำเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่ผมงงกับมันมากแล้วมันทำมาตลอดแล้วนัดนี้เป็นไงเนี่ยแม่งยืนอยู่ข้างหน้ามึงไปยืนทำไมเมสซี่ต้องลงมาต่ำเพื่อมึงควรทำหน้าที่วิ่งไล่บอล แต่มึงไม่ทำเพราะอะไรนี่คือสิ่งที่ผมงงเนี่ยกองกลางแม่งมีอยู่3คนแม่งผมมีความรู้สึกว่ากองกลางเหลือแค่ฟาเบียน รุยคนเดียวและที่เหลือแม่งขึ้นหน้ามึงขึ้นไปทำอะไรกันกองหลังเขาก็มีกันอยู่4คนมึงจะขึ้นไปข้างหน้าทำไมสุดท้ายเมสซี่ก็ต้องลงมาต่ำมันคือปัญหาอะไรที่มึงต้องทำกูละงงจริงๆแค่ไอ้นูโน่เมนเดสกับฮากิเมียแม่งก็ขึ้นไปยืนสูงอยู่แล้วแล้วเนี่ยวิตินญ่าแม่งดันขึ้นไปสูงอีกแล้วเวลาเชื่อมเกมตรงกลางมึงจะเชื่อมกับใครฟาเบียน รุยมันก็ลงไปช่วยในเกมรับแล้วแล้วไอ้ตรงกลางสนามมึงจะเชื่อมกับใครปัญหาก็คือที่มึงเลยวิตินญ่าทำไมมึงไม่ทำให้ดีทำไมมึงต้องขึ้นไปยืนสูงอ่ะมึงก็ลงมาช่วยต่อเกมกันตรงกลางสนามก่อนดีแล้วให้เมสซี่วิ่งขึ้นไปต่อบอลกันไปกันมาก็ได้แต่เนี้ยพอมึงลงมามึงก็ไปหวงบอลซะแล้วมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยทุกคนลองนึกภาพนะเนี่ยสมมุติมันรับบอลกำลังต่อบอลกับเมสซี่ดีๆนะพอมันขึ้นสูงกว่าเมสซี่เท่านั้นแหละพอเมสซี่กำลังจะวิ่งมารับบอลอ่ะแม่งไม่จ่ายจนเขาวิ่งมาประกบเมสซี่เรียบร้อยแล้วมึงถึงจ่ายมึงจ่ายทำไมตอนเพื่อนได้รับบอลยากๆเนี่ยมึงจ่ายจังเลยไอตอนที่เพื่อนโล่งๆมึงไม่จ่ายเอ็มบัปเป้เนี่ยควรที่จะได้รับลูกบอลที่ดีกว่านี้แม่งก็ไม่จ่ายยึกยักอยากเลี้ยงอย่างไรแล้วมึงก็หามุมยิงเองไม่ได้แล้วมึงก็มาให้ภาระกับเพื่อนตอนที่บอลเนี่ยกำลังจะเป็นโอกาสมึงเสือกไม่จ่ายแต่พอบอลจะเป็นภาระปุ๊บมึงจ่ายเลยเนี่ยคือปัญหาของมึงวิตินญ่าแค่ตรงกลางสนามมึงยังทำหน้าที่ไม่ดีแล้วมึงจะไปเสลอเสือกไปยืนข้างหน้าทำไมมึงไม่ต้องไปเรียกหรอกตัวประกบเนี่ยเมสซี่เขาก็เรียกได้อยู่แล้วอ่ะเนี่ยคือสมมุติเนี่ยสมมุติถ้าผมจะด่าก็ประมาณนี้แหละก็ไม่ค่อยถนัด ทำไมรู้สึกเหนื่อยๆก็ไม่รู้ <laughs> มันคือการแสดงนะทุกคนมันคือการแสดงเอาง่ายเอาง่าย